แล้วเราบอกแล้วแล้วเราว่าอ่านประวัติ
ยังอีกได้กระบองให้กระบองเสียงนี้ผ้าใหญ่เลยผ้า
โอ้เขาคนนี้เฮ้ยเขาอ่านประวัติคนนี้เฮ้ย โอ้เสียง ฝีมือได้บอกการเปิด เจ้าฝีมือรับการเปิดดังป๊อก โอ้ย
เฮ้ย อย่าเสื่องไม่เห็นปานนี่แล้ว
เรียนท่านกำนันนันทวัฒน์โคตรวงศ์กำนันตำบลดงชน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดงชนหลังแม่ดำรงวิทย์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางราศีวรอิทธินันท์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดงชน ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพให้มานำมาเรียนประวัติ คุณพ่ออวดผาใต้ ชาติกำเนิด คุณพ่ออวดผาใต้ เกิดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2480 ณ บ้านเลขที่ 41 บ้านโคกศรีสุพรรณ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรของคุณพ่อเขียว คุณแม่ดวง ผาใต้ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 6 คน ดังนี้ 1. นายใบ ผาใต้ ถึงแก่กรรมแล้ว 2. นางแนวดี ผาใต้ ถึงแก่กรรม 3. นายศรีทน ผาใต้ ถึงแก่กรรม 4. นายเถ ผาใต้ ถึงแก่กรรม 5. นางก่อง ผาใต้ ถึงแก่กรรม 6. นางอาน ผาใต้ยังมีชีวิตอยู่ และ 7. คุณพ่ออวด ผาใต้ ผู้วายชน ประวัติการศึกษา คุณพ่ออวดผาใต้ เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านโคกศรีสุพรรณ ชีวิตสมรสและครอบครัว เมื่อพุทธศักราช 2504 ได้สมรสกับ นางอาจมังคะ สกุลเดิม ที่บ้านดงชน ตำบลดงชน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร มีบุตรด้วยกัน 9 คน ดังนี้ 1. นายเอี่ยมประพงศ์ผาใต้ ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านดงชน 2. นายอนงศิลป์ผาใต้ ประกอบอาชีพอยู่บ้านนามน 3. นส อินรวรรณผาใต้ ถึงแก่กรรมแล้ว 4. นสรินทองผาใต้ ถึงแก่กรรม 5. นางครองทรัพย์ มิ่งทะเล ประกอบอาชีพอยู่จังหวัดสมุทรปราการ 6. นางทับทิมผาใต้ ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านดงชน 7. นางพิมพ์ใจผาใต้ ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านดงชน 8. เด็กชายแสงเพชรผาใต้ ถึงแก่กรรมแล้ว 9. นายไวยพจน์ผาใต้ ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านนาโพ อุปนิสัยและคุณงามความดี คุณพ่ออวดผาใต้ เป็นคนที่มีนิสัยใจคอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารี มีมนุษยสัมพันธ์ กับทุกคน ขยันทำมาหากิน มีความวิริยะอุตสาหะเป็นเลิศ จุดเด่นของคุณพ่ออวดผาใต้ เป็นคนที่หาปลาเก่ง ใช้มือเปล่าจับปลาเป็นเลิศ เลี้ยงดูบุตรหลานจนสามารถพึ่งพาตนเองได้ทุกๆคน ช่วยเหลืองานส่วนรวม เป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้อง และชาวบ้านด้วยดีมาโดยตลอด ประวัติการเจ็บป่วย คุณพ่ออวดผาใต้ ปกติเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง แต่เมื่อท่านมีอายุที่มากขึ้น จึงล้มป่วยลงด้วยอาการดีบ้าง ทรุดบ้าง ญาติพี่น้องได้พาเข้ารักษาที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร และรักษาตามคลินิกต่างๆ แต่อาการไม่ดีขึ้น จึงออกมารักษาพยาบาลที่บ้าน ตามอัตภาพ ต่อมาอาการทรุดลงตามลำดับ และได้เสียชีวิตลงด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันพุธที่ 5 มกราคม 2565 เวลา 18:00 น.สิริอายุได้ 84 ปี ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง กุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งพ่ออวดผาใต้ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ครั้งต่อหน้าและลับหลัง ครั้งยังมีชีวิตอยู่ โดยเจตนาและไม่มีเจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรม แก่คุณพ่ออวดผาใต้ด้วยเทอญ อกุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณพ่ออวดผาใต้ ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผล ดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณคุณพ่ออวดผาใต้ ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ
ขอบคุณครับผม หลายสิบปีที่พ่อต้องต่อสู้ คอยอุ้มชูดูแลพร้อมแก้ไข พ่อลาลับนับแต่นี้ไม่มีใคร พ่อจากไปใจลูกเศร้าสุดร้าวราน ถึงรู้ดีว่าที่สุดมนุษย์นั้น ต้องถึงวันลาลับดับสังขาร เมื่อสิ้นบุญสูญสิ้นทั้งวิญญาณ แต่ดวงมารพ่อลูกยังผูกพัน ความทรงจำงดงามยามมีพ่อ ท่านเกื้อก่อปลูกสร้างบนทางฝัน สนิทแน่นแนบในใจนิรันดร์ ทุกคืนวันลูกรำลึกสำนึกคุณ วอนองค์ไทยเทพสวรรค์เปิดม่านฟ้า ช่วยเมตตามารับพ่อก่อเกื้อหนุน ขอความดีมีเมตตาช่วยการุณ คอยเจือจุนสู่สวรรค์นิรันดร์การ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้นั่งนะครับอยู่ในอริยบทที่สงบครับ1 นาที ขอบคุณครับผม ต่อไปเป็นการทอดผ้าไตรพิเศษครับโดยรองบังสุกุลนะครับรองมหาบังสุกุล ผู้เชิญพันผ้านะครับ นางสาวณัฐการมิ่งทะเลครับ เชิญครับเป็นผู้เชิญพันผ้า ผู้ทอดผ้าไตรพิเศษกระผมใคร่ขอเชิญ ท่านผอ.มงคลศรีหามาศโรงเรียนเหล่าแม่บำรุงวิทย์เป็นผู้ให้เกียรติทอดผ้าไตรพิเศษเชิญครับ
ก่อน มันสิกินไก่บ่เอาไหม เอาโลด เอาใส่ถุงน่ะ
หอมเตรียมไพ่ไว้เด้อหอมเด้อ
กินได้เบิด
พร้อมกันนั้นขอได้รับความเมตตาจาก พระคุณเจ้ารองประธานสงฆ์ พระอาจารย์ราชัน ญาณสัมปันโนเจ้าวาดวัดป่าดงชนมีเมตตากราบนิมนต์ครับ
ก่อน ก่อนกินได้อะนะปลาก็กินได้ไก่ก็กินได้
หอมไทยเด้อพ่อไทย
ช่วงเวลาปัจฉิมสู่ฉิมพลี เข้าพิธีทอดผ้ามหาศูนย์ขออัญเชิญเหล่าเทพไทยได้เกื้อกูล สร้างผลบุญอันยิ่งใหญ่ให้เป็นทาน พร้อมขอเชิญประธานในงานนี้ ผู้ที่มีไมตรียิ่งมิ่งไพศาล ทอดผ้ามหาบังสุกุลเป็นบุญทาน หน้าเมนมานอันสงบเคารพเทิน กราบนิมนต์ฝ่ายพระสงฆ์องค์สำคัญ สร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่และไพศาล มีเมตตาพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลเป็นบุญทาน ส่งวิญญาณผู้วายชนพ้นทุกเอ่ย ผู้เชิญผ่านผ้านางสาวรัคนาราชวันดีเชิญครับเป็นผู้เชิญผ่านผ้า พร้อมกันนั้น กระผมใคร่ขอเชิญประธานฝ่ายคฤหัสถ์นายนันทวัฒน์โคตรวงศ์กำนันตำบลดงชนให้เกียรติทอดผ้าไตรเอกเชิญครับ พร้อมกันนั้นขอได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าประธานฝ่ายสงฆ์ กราบนิมนต์ท่านพระครูธีระศรีลาธิคุณ พระคุณเจ้าประธานฝ่ายสงฆ์เจ้าวาดวัดบ้านดงชนมีเมตตากราบนิมนต์ครับ พี่น้องร่วมกันพนมมือครับเพื่อเป็นการอธิษฐานจิตอุทิศบุญกุศลร่วมกันครับ เจ้าหน้าที่ส่งผ้าด้วยครับผม ส่งผ้าพระคุณเจ้าด้วยนะครับผม พอออมก็ให้เถอะเนาะ เขาบูจักแล้วเขาไม่เคยตายครับว่าเถอะ <laughs> ว่าตามซึ่ง มีเมตตาวางไฟต้นนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ดูไฟด้วยนะครับ หลังจากพระคุณเจ้าวางไฟแล้วเราก็ขยับไฟออกก่อนนะฮะ ขอบคุณมากครับท่านประธานนะครับท่านกำนันนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่มีเมตตา ต่อไปเป็นการวางดอกไม้จันทร์ครับนิมนต์ทางคณะสงฆ์และก็สามเณรบวชจูงครับในชุดต่อไปครับ นิมนต์สามเณรลูกหลานครับ